Mini Countryman คันนี้นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดไลฟ์เนี่ยต้องเปิดทางด้านหลังเลยนะ เพราะ Countryman เนี่ยเขาเป็นรถที่ไม่เหมือนใคร อย่าว่าเป็น mini ที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เขามีเอกลักษณ์ของตัวเองและความน่ารักของตัวเองมากๆค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉม F60 นะคะ แล้วก็มีเลขไมล์ที่น้อยที่สุดในตลาดคันหนึ่งวิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น นี่เลยปุ่มสตาร์ทน่ารักน่ารักเป็นอารมณ์แบบสวิตช์สวิชนิดนึงนะคะ สตาร์ทปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะเห็นเลยว่าไฟนะคะ รอบๆจอตัวเนี้ยก็คือติดขึ้นมาเลย แล้วคือไฟตัวเนี้ยมันมีความน่ารักมากทุกคน นึกภาพเหมือนเราเล่นแบบทามากอตตอนเด็กๆไหมมันจะมีแบบปุ่มที่เหมือนแสดงอารมณ์ของทามากอตใช่ไหมอันนี้คืออารมณ์นั้นเลยนะไขว่ห้างได้แบบสบายๆ มีความ legroom นะคะ เรายิ่ง headroom นี่คือไม่ต้องห่วงเลย เพราะด้วยรูปทรงที่เป็นแฮชแบ็กของเขาเนี่ยคือ headroom นี่คือสูงสบายมากๆนะคะ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้สะดวกใช้เป็น Family Car ได้เลย สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเปิดไลฟ์แบบเอาใจแฟนคลับ mini นะคะ เดี๋ยวจะขอหาที่นั่งแบบ picnic bench สบายๆ แล้วเราจะมานั่งคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับ mini Countryman คันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้โห มาถึงเนี่ยก็ขอเปิด picnic bench ออกมา แล้วก็มานั่งคุยกับแฟนเพจที่น่ารักของเรานะคะ กันสักนิดนึงค่ะ mini Countryman คันนี้นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดไลฟ์เนี่ยต้องเปิดทางด้านหลังเลยนะ เพราะ Countryman เนี่ยเขาเป็นรถที่ไม่เหมือนใคร อย่าว่าเป็น mini ที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เขามีเอกลักษณ์ของตัวเองและความน่ารักของตัวเองมากๆค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉม F60 นะคะ แล้วก็มีเลขไมล์ที่น้อยที่สุดในตลาดคันหนึ่งวิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น จะเห็นได้ว่าใหม่กริบเลยนะคะออร่ากระจายมากทั้งภายนอกและภายในค่ะ จุดเด่นจุดแรกเลยนะคะ ที่เราเห็นเกี่ยวกับคันนี้ก็คือสีของเขาที่เป็นสีเทา Thunder Grey สวยมาก ทุกคนแบบนึกภาพเมฆฝนนะ ที่แบบลอยมาแล้วเป็นสีดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่เหนือหลังคาบ้านเราเนี่ย มันเป็นสีเทาที่ทรงเสน่ห์มากๆนะคะ ก็ได้กลั่นกรองเม็ดสีนะออกมาเป็นสี Thunder Grey ของ Mini Countryman คันนี้นั่นเองนะคะ และสำหรับโฉม F60 เนี่ยก็เรียกว่าเป็น Countryman ที่ดูลงตัวมากๆ ทั้งตัวเส้นสายที่ดูมีความเหลี่ยมมนมากขึ้น อาจจะดูเหลี่ยมมากขึ้นหน่อย ดู adventure มากขึ้นหน่อยนะคะ แล้วก็จะดูเป็นเอกลักษณ์ด้วยตัวหลังคา floating roof ก็คือทั้งตัวกระจกทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็มีเฉพาะตัวหลังคาเนี่ยนะคะที่ เด่นขึ้นมาเหมือนลอยอยู่ทางด้านบนเลยนะคะ ก็เป็นจุดที่น่ารักอีกจุดหนึ่งสำหรับ Mini Countryman F60 นั่นเองค่ะ เข้ามาในรถกันหน่อยนะคะ ตัวถังก็กว้างขวางแล้วก็สบายมากๆนะคะ ตามอารมณ์ Countryman นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็น body ที่มีความกว้างนะคะ แล้วก็มิติก็จะใหญ่มากๆ นั่งข้างหน้าก็สบายนะคะ นั่งข้างหลังก็สบาย เพราะว่าตัวฐานล้อเขาค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสามารถที่จะนั่งไขว่ห้างแบบนั่งยืดขาเนี่ยได้แบบสบายพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถกันก่อนเลยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น Keyless Go ด้วยที่มือจับประตูเนี่ยจะเห็นว่ามีตุ่มสีดำๆอยู่นะคะ ก็คือสามารถเข้าออกรถโดยเอากุญแจเนี่ยค่ะ ไว้ในกระเป๋าของเราได้เลย ไม่ต้องเอามากดแต่อย่างใดนะคะ ก็เหยียบเบรกแล้วก็นี่เลยปุ่มสตาร์ทน่ารักน่ารักเป็นอารมณ์แบบสวิตช์สวิตช์นิดนึงนะคะสตาร์ทปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าไฟนะคะ รอบๆจอตัวเนี้ยก็คือติดขึ้นมาเลย แล้วคือไฟตัวเนี้ยมันมีความน่ารักมากทุกคน นึกภาพเหมือนเราเล่นแบบทามากอตตอนเด็กๆไหมมันจะมีแบบปุ่มที่เหมือนแสดงอารมณ์ของทามากอตใช่ไหม อันนี้คืออารมณ์นั้นเลยนะคะ เวลาที่รถเนี่ยเราปรับฟังก์ชันเขาเป็นยังไงอ่ะ ไฟตัวนี้มันก็จะแบบแสดงอาการออกมานะคะ เช่นอ่ะเราลองปรับแอร์นิดนึงนี่ พอปรับแอร์ปุ๊บก็จะกลายเป็นเย็นหรือร้อนนี่ เย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ปรับแอร์ฝั่งนี้ ไฟร้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์ของเขานะคะ หรือว่าพอเราแบบเข้าเกียร์ถอยนิดนึงนะคะ ฟึบ เวลาที่มีอะไรอยู่ใกล้เขาก็กลายเป็นสีเหลืองนี่ หรือถ้ากัดไกลก็คือเขียวหรือแบบใกล้ชนแล้วก็คือเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ก็จะบอกอารมณ์ได้อีกอันหนึ่งนะคะ หรือเวลาที่เราปรับตัวโหมดการขับขี่นะคะ โหมดสปอร์ตก็คือน้องจะแดงเลยน้องจะมีความร้อนแรงขึ้นมา หรือว่าพอเป็นโหมดเหลืองนะคะ ก็คือโหมดแบบธรรมดานั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นโหมดเขียวน้องก็คือแบบ eco green ขึ้นมาเลย น้องก็รักโลกขึ้นมาเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไฟที่เป็นจุดเด่นนะคะ นอกจากนั้นในตัวรถเนี่ยก็ยังมี ambient light หลากสี ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีนะคะ ตรงนี้ได้นะตรงนี้นะคะ นี่ฟ้าเหลืองชมพูเขียวนะคะ แบบนี้ก็ดูน่ารักมากๆเลย ภายในนะคะ ทั้งตัวเบาะเอง ทั้งพวงมาลัยเส้นสายต่างๆ ก็คือมีความเป็นมินินะคะ มีความเป็น signature ของความมินิอยู่เต็มที่เลย ทั้งตัวเบาะเองนะคะ ที่มีรูปทรง แล้วก็มีการใช้หนัง Alcantara นะคะ เป็นคิ้วทางด้านข้าง หรือว่าตรงที่พนักพิงเองเนี่ยก็จะมีการเจาะรูนะคะ เป็นลายสกอตที่แบบดูอังกฤษอังกฤษนะดูสกอตแลนด์มากนะคะ แบบนี้อีกด้วยนะคะ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็คือสะดวกเลยสามารถที่จะใช้ ฟังก์ชันต่างๆที่ตัวหน้าจอนะคะ หมุนปรับนะคะ หรือว่าถ้าใครที่สะดวกที่จะเป็นการใช้ตัว iDrive ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะกดได้นะคะ เลือกฟังก์ชันต่างๆนะคะ เมนูต่างๆ อันนี้ก็จะคล้ายๆ BM นะคะ นะคะ ทั้งตัวเนวง Navi อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างสะดวกนะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อมือถือของเรากับตัวรถนะคะ ก็ทำได้อย่างง่ายดายค่ะ ด้านหลังนะคะนี่บอกแล้วค่ะ มีความไขว่ห้างได้แบบสบายๆ มีความ legroom นะคะ เรายิ่ง headroom นี่คือไม่ต้องห่วงเลย เพราะด้วยรูปทรงที่เป็นแฮชแบ็กของเขาเนี่ยคือ headroom นี่คือสูงสบายมากๆนะคะ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้สะดวกใช้เป็น Family Car ได้เลย หลายๆคนก็แบบใช้ Mini Cooper มาตลอดนะ ใช้ Hatch มาตลอด แล้วพอถึงเวลาที่เราแบบต้องการใส่ของมากขึ้น หรือมีสมาชิกในครอบครัวไปด้วยมากขึ้น เราก็สามารถที่จะอัปเกรดเป็น Countryman ได้นะคะ โดยที่ยังคงความเป็นสายเลือดมินิของเราอยู่นั่นเองนะคะ แล้วเบาะหลังของเราเนี่ยนะคะ ก็คือสบายมากเลย สามารถที่จะพับนะคะ เฉพาะตัวกลางได้ บางคนมีไม้กงไม้กอล์ฟอุปกรณ์เขียนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันยาวๆนะคะ ก็ยาวมาถึงข้างล่างนี้นะคะ มาตรงนี้ได้นั่งได้อีก 2 คน หรือว่าจะพับเบาะทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใส่ของมายาวจนถึงหลังเบาะคนขับเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Countryman คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี 192 แรงม้า ซึ่งบอกเลยว่าเพียงพอมากๆนะคะ ขับแล้วแบบได้อารมณ์มินิแน่นอน แล้วเครื่องยนต์ 20,000 กิโลเนี่ยบอกเลยว่ายังฟิตเปรียปรามากๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ MSI นะคะ หรือว่า Mini Service Inclusive ที่ทำให้เราเข้าศูนย์มินิฟรี ทุกสิ่งทุกอย่างอันเลยนะคะ ไปจนถึงปี 2024 เลยทีเดียว เรียกได้ว่านอกจากได้รถที่สภาพเนี่ยใกล้เคียงรถใหม่ป้ายแดงมากๆไปใช้ ก็ยัง service ฟรีอีกถึง 2 ปีด้วยทุกคน เป็น condition ที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะคะ ในงบประมาณเพียงแค่เท่าไหร่รู้ไหม 1,590,000 เท่านั้นทุกคน 20,000 กิโลเองนะคะ สภาพอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เลยว่าใหม่กริบเลยทีเดียวค่ะ สนใจติดต่อนะคะ สอบถามพร้อมโอนจองออนไลน์ได้เลย เพราะว่าบอกแล้วว่าเลขไมล์น้อยๆเนี่ยมันหายากมากๆค่ะทุกคน เบอร์โทรศัพท์นะคะ 092-924-5641 ค่ะ หรือ add LINE Official ของเราได้ โดยกดลิงก์ที่ให้ไว้ทางด้านล่างนี้ หรือพิมพ์ @benzmotormall นะคะ และเช่นเคยถ้าหากดูวิดีโอนี้แล้วรถมันไปแล้วนะคะทำไมเขาจองกันเร็วมากอะ่ะเขารู้ได้ยังไงว่าจะไลฟ์ตอนไหนจะบอกเลยค่ะว่ามันมีกลุ่มลับอยู่ค่ะ ที่เราอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ ก่อนที่เราจะมาไลฟ์สดนะคะเพราะฉะนั้นรถบางคันไลฟ์ปุ๊บจองปั๊บนะคะ เพราะอะไรเพราะว่า มีหลายท่านที่แอบดูอยู่ใน Open Chat แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่อยู่ใน Open Chat กดเข้าร่วมได้เลยนะคะ ในลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง ไม่ต้องกลัวจะลกไลน์ไม่ต้องกลัวจะติ้งตังทั้งวันนะคะ เพราะในกลุ่มนั้นเนี่ยจะไม่มีการพูดคุยใด ๆนะคะ จะมีแค่การอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่เท่านั้นแบบสบายๆเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เน้งนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรถท่านใหม่ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิววันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ